ใจหรือแม้กระทั่งตัวเขาจะต้องกลับมาเสียใจอีก เพราะว่าเขาสามารถเป็นอิสระได้ในเรื่องราวของการกระทำและความคิด อยากไปไหนก็ไป อยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ย และทีเนี้ยเดี๋ยวไปดูลักษณะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนเนี้ยเป็นเช่นไรนะคะ 8 ไม้ 9 ดาบ Judgment 3 ดาบ 5 ดาบ ก็คือความสัมพันธ์ณตอนเนี้ย มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะมีการ manifest หรือมีการร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ขอให้ได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่ให้เข้ามาในชีวิต ถ้าอะไรไม่ใช่เนี่ยขอให้จบได้โดยง่ายดายโดยไม่ต้องเสียใจเยอะๆ แล้วก็ไม่ต้องกลับไปอยู่ในจุดที่เป็นแบบทรมานอะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเหมือนกับจะเข้ามาทำให้รู้สึกดีในเบื้องต้น แล้วก็มีการห่างกันไปสักระยะหนึ่ง ห่างด้วย คุณไม่เข้าใจกับเขา ว่าบางครั้งเขาทำไมถึงไม่ค่อยที่จะ ติดต่อหาคุณ ไม่ค่อยสื่อสารกับคุณ ส่วนตัวของเขาก็ค่อนข้างที่จะคิดมากว่าถ้าเขาอะ เข้าหาคุณเยอะหรือพูดคุยกับคุณมากๆเนี่ยใจของเขาเนี่ย จะต้องผิดหวังอีกหรือเปล่า ถ้าเกิดสิ่งนี้มันไม่ได้ไปต่อหรือมันเกิดในเรื่องราวของความ ผิดพลาดว่าเขาอาจจะเข้าหาคุณเยอะเกินไปหรือมีใจให้กับคุณเยอะ จนเขาอ่ะจะกลายเป็นผู้ตามในความสัมพันธ์ ก็เลยพยายามต่อต้านความรู้สึกตัวเอง ดึงตัวเองออกมาทุกครั้งเมื่อเวลานึกถึงคุณ อย่างเช่น อยากจะโทรหาคุณ ก็เลือกที่จะ ทำเรื่องอื่นแทนซะ อยากจะมาหาคุณก็ติดเรื่องงานบ้างอะไรบ้าง อันนี้อาจจะเป็นเหตุที่ไม่ได้จงใจ เพื่อทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันยังมีเวลา ที่จะดูกันไปยาวๆนานๆก่อน โดยไม่ต้องรีบร้อน แต่การพูดการจาในแต่ละครั้งที่เวลาคุณและเขาอะได้พบเจอพูดคุยกันอะ มันดีนะ แต่พอเวลาห่างกันอะมันเหมือนกับคุณคอนแทคอะไรเขาไม่ได้ ไม่ได้รับรู้อะไรเชื่อมโยงความรู้สึกแทบไม่ได้ ในขณะที่ตัวของคุณน่ะ คุณรู้สึกเสียใจนะกับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าทำไมนะ เราก็ไม่ได้ดูหลอกลวงขนาดนั้น เราก็เป็นคนที่จริงใจอยู่แหละ แต่ทำไมเขาถึงได้คิดกับเราในมุมนั้น ถ้าสมมติคุณรู้ความรู้สึกเขาอะนะ คล้ายๆกับว่า คุณมองว่าคนคนนี้เขาจะต้องไม่มั่นใจอะไรในตัวคุณสักอย่างหนึ่งในเวลาเนี้ย เลยทำให้ตัวของเขาอะ ไม่ทำอะไรเหมือนเดิมๆที่เคยทำ อย่างเช่น บางคนก็คุยกันเยอะ ก็คุยน้อย ถามไปต้องเยอะ ตอบมานิดเดียว หรือบางคนก็เลือกที่จะอ่านแล้วก็ไม่ตอบเลย หรือบางคนก็คือไม่ทำเลย แล้วก็หายไป แล้วกลับมาอีกทีหนึ่งทุกอย่างเสมือนไม่ได้